เงื่อนไขแรกนะครับลูกค้าต้องมีรถยนต์คันเก่านะครับผ่อนมาแล้วสองปีขึ้นไปนะครับถ้าผ่อนหมดแล้วต้องมีเครดิตนะครับถึงจะสามารถใช้แคมเปญนี้ได้
อืม
อ่าหมายความว่าคุณต้องมีรถคันเก่าอยู่นะอ่าถ้ารถคันเก่าขายไปแล้วใช้ไม่ได้นะเพราะว่าไฟแนนซ์เขาจะขอถ่ายเล่ม
ดีเลย อ๋อถ้าอย่างนี้หลุยมีรถคันเก่าหลุยก็สามารถออกได้เลยสิดาวศูนย์
อ่า ถ้าคันเก่าผ่อนมาเกินสองปีถ้าผ่อนอยู่นะ
อ่า อ่า
แต่สมมติคุณคุณหลุยผ่อนหมดแล้วนะครับต้องมีเครดิตอยู่ในบูโร
อ๋อโอเค
คือต้องมีสินค้าเงินผ่อนอ่ะ
โอเคค่ะ
อ่าหรือถือบัตรเครดิตอยู่อย่างเงี้ยใช้แคมเปญได้เลยดาวศูนย์ไม่ต้องค้ำ
ได้ค่ะ
อ่าอ่ามีอีกตัวหนึ่ง
แบบไหนคะพี่
อีกตัวหนึ่งเขาไม่ซีเรียสเครดิตคำว่าไม่ซีเรียสเครดิตคือคุณไม่ต้องมีบัตรเครดิตไม่ต้องมีสินค้าเงินผ่อนก็ได้
ค่ะ
พนักงานบริษัทรับเงินเดือนผ่านบัญชีอายุงานสองปีขึ้นไป
อุ้ย
อ่า
เซอร์ไพรส์นะ
เซอร์ไพรส์ไหม
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์